ว้าว
ว้าวใครอยากเล่นห่วงยางเป็ดยักษ์ลูก
หนูค่ะ
ปิ่นมุกเล่นก่อนเลยลูกเพราะว่าพ่อน่ะรักลูกเท่ากันแล้ว
เย้ขอบคุณค่ะพ่อ
ฉันไม่สน ว่าแกจะเป็นลูกรักของใครแต่แกไม่ใช่ลูกรักของฉันตาย
ว้าว
ว้าว เห็นไหมลูกเห็นไหม
เห็นค่ะคุณพ่อ
สระน้ำใช่ไหมคะคุณ
ใช่แล้วใช่แล้วนี่แหละพูลวิลล่าที่พ่อจองไว้ไป ไปดูกันเลยลูกไป
แต่ว่าพวกเราก็อยู่หนองมะนาวมาตั้งนาน ทำไมคุณพ่อไม่รีบพาเรามาล่ะคะ
หุบปากพ่อจะพามาวันไหนมันก็เรื่องของพ่อ
นี่คุณ เมื่อกี้คุณพูดอะไรกับลูกนะ
ผมพูดว่า ผมดีใจที่ได้พาลูกๆมายังไงแล้ว
อย่างนั้นเหรอคุณ ดีแล้วล่ะ ที่คุณรักลูกเท่ากันแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันเอาข้าวของไปเก็บก่อนนะ คุณพาลูกๆเล่นเลย
อ่ะอ่ะฝากด้วยก็แล้วกัน
ได้เลยคุณ
อ่ะดีใจไหมลูกที่พ่อพามา
ดีใจค่ะคุณพ่อ
เฮ้ยปิ่นมุกหัวเราะอย่างนั้นเลยลูกเพราะว่าพ่อตั้งใจจะให้ใบหยกมาต่างหากเรา ส่วนหนูน่ะ ไม่มีสิทธิ์
ใช่ค่ะคุณพ่อ พี่ปิ่นน่ะไม่มีสิทธิ์หรอกค่ะ
ไปเราลงเล่นน้ำกันเลยลูกไปไปเปลี่ยนเสื้อไปไป เฮ้ย ห้องน่าอยู่ดีแล้วเนี่ยโอ้โห ราคาคุ้มค่าเอ้า เด็กๆเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเสร็จแล้วนี่ต้องไปสูบลมเป็ดแล้ว <laughs> นี่ลูก
ว้าว
ใครอยากเล่นห่วงยางเป็ดยักษ์ลูก
หนูค่ะ
ปิ่นมุก นี่หนู อยากเล่นมากกว่าน้องอย่างนั้นเหรอลูก
อ้าวคุณ ทำไมไม่ให้ปิ่นมุกเขาเล่นด้วยล่ะคุณ
เออก็ ใบหยกเป็นน้องไงใบหยกเป็นน้องก็ให้เขาเล่นก่อนสิ
แต่คุณบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าคุณจะรักลูกให้เท่าๆกัน
เอาเอางั้น ปิ่นมุกเล่นก่อนเลยลูกเพราะว่าพ่อน่ะรักลูกเท่ากันแล้ว
เย้ขอบคุณค่ะพ่อ
วู้ฮู้
ว้าว
ลงเลย
ไปก่อนนะคุณ
อันนี้ลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
ไปไปจะได้ไม่จมนะไปไปไปอ่ะลองดูตีขาไป
วู้ฮู้สนุกจังเลยค่ะคุณพ่อ
สนุกก็อยู่เงียบๆเข้าใจไหม สนุกก็อยู่เงียบๆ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 ไปเลยลูกไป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 เล่นกันนะลูก
คุณฉันไปทำน้ำโค้กก่อนนะ มีใครเอาด้วยไหม
หนู
โอเคคุณไปแล้วนะ
มันถึงเวลาของแกแล้วแกนั่งอยู่บนเป็ดมานานแล้วฉันไม่สนว่าแกจะเป็นลูกรักของใครแต่แกไม่ใช่ลูกรักของฉันตาย เออเออ นี่มันของพ่อนะ
พอดีเลยค่ะคุณพ่อ หนูอยากขี่เป็ดพอดีเลย
อันนี้ลูกเอาไปเล่นเลยลูกนะ เอาไปเลยลูก ขึ้นเลยลูกขึ้นเลยลูกเออเออเออหนูไม่ต้องมองนะให้น้องเขาเล่นไป เล่นเลยลูกเล่นเลย
ว้าววู้ฮู
มาเลยลูกมาเลยมาเลย
้ ไปเลยค่ะคุณพ่อ ไปเลย
มาลูกมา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 
หนูขึ้นก่อนนะคะคุณพ่อ
ขึ้นก็ขึ้นไปสิเนาะจะมาบอกเราทำไม
พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วอ่ะ ไม่ให้หนูขี่เป็ดเลย พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วอ่ะ
ปิ่นมุกทำไมไม่ไปเล่นน้ำล่ะลูก
ก็พ่อนะสิคะ ให้หนูขี่เรือเป็ดแค่นิดเดียวเอง แถมคุณพ่อยังถีบหนูตกเรือเป็ดด้วยค่ะ
ฮะคุณพ่อถีบหนูตกอย่างนั้นเหรอ
คุณพ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วค่ะแม่
คุณพ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเหรอเนี่ยปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
ค่ะคุณแม่
นี่คุณ
อะไรอะคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะคุณให้ปิ่นมุกขี่เป็ดแค่นิดเดียวอย่างนั้นเหรอ
ผมก็ให้ปิ่นมุกเล่นเป็ดแล้วไงมันก็เป็นเวลาของใบหยกแล้วไงใช่ไหมใบหยก
ใช่ค่ะคุณพ่อ
ปิ่นมุกบอกฉันแล้วนะว่าคุณถีบปิ่นมุกลงจากเป็ดด้วยคุณเนี่ยรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วนะคุณ
พ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ มากด้วย
ปิ่นมุกพ่อขอโทษนะลูก คราวหลังพ่อจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว พ่อ จะให้ลูก ขี่เป็ดแล้วนะลูกนะ ต่อไปนี้พ่อจะรักลูกให้เท่าๆกันแล้ว พ่อสัญญานะลูกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่พ่อจะทำแบบนี้นะลูกนะ
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
ว้าวว้าวว้าวหนูยกโทษให้คุณพ่อก็ได้ค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะคุณพ่อ
ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อ
อืมดีแล้วล่ะคุณ